จะทำยังไงให้เดินทางไปไหนให้ปลอดภัยทุกสถาน
หลวงปู่อย่าให้หนูมีอาการนะ หนูจะสวด หนูจะแผ่ตลอด บอกเลย รวมกำลังจักรพรรดิ รวมบารมีหลวงพ่อ รวมโพธิสัตว์ทุกองค์แหละ ผ่านรูปลักษณ์หนูเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านรูปนาม แผ่ไปเลย ทำแค่นี้ก็รวยแล้วล่ะหมอ
โอ้ สาธุ
หลวงตาก็หลอกให้คนทำอย่างนี้ บางคนก็รวยนะ
ค่ะ
จากที่ไม่มีอะไร ก็มีรถมีอะไร ไปไม่หยุดแล้ว แต่นี่บางคนน่ะ คนไปคนเดียวด้วย ไปแล้วรู้สึกเรามีเป็นผู้มีประโยชน์นะ เราเนี่ยเป็นผู้มีประโยชน์ นำคลื่นที่ดีในโลกเนี่ยมาที่เรา แล้วก็แจกไปให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ ถ้าทำไปเรื่อยเนี่ยมันจะสัมผัสอยู่ คนที่ไม่เคยสัมผัส ไม่มีรู้สึกอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำบ่อยๆเนี่ย สัมผัสทุกคนแหละ
เคยไปในโบสถ์อะค่ะ โบสถ์เป็นหลายร้อยปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เทวดาคือของพระเจ้าของเขาอะค่ะ
ใช่
เทวดานางฟ้าค่ะ เขาจะมาพูดกับพวกเราว่า เราไปสวดจักรพรรดิในนั้น แล้วเทวดาก็จะมากางปีก คือปกป้องคุ้มครองพวกเรา
ถูก
แล้วเขาบอกกับเราว่า ทำไมพวกเธอใจดีจัง มีเมตตาจัง แล้วเขาก็คือขนาดรูปภาพที่อยู่ในข้างฝาค่ะ คือเขาออกมาเลยค่ะ
ยังเคลื่อนไหว
ค่ะ พวกเราเดิน
คือนามธรรมอะ
ค่ะ พวกเราเดินเข้าไปนะ คือเขาต้อนรับเลย คืออย่างที่หลวงตาพูดนะคะว่าศาสนาทุกศาสนาสื่อกันด้วยใจค่ะใช่ไหมคะ
ถูก ถูก
คือเขาไม่มี มีแต่มนุษย์เนี่ยค่ะ มีแต่มนุษย์เรานี่แหละค่ะ ที่แบบแบ่งแยกศาสนาใช่ไหมคะ
ถูก
โลกของวิญญาณค่ะ เขาไม่ได้แบ่งแยกเลยใช่ไหมคะหลวงตาคือเขามาโมทนาบุญกับเรา
ไม่
เขาดีใจเลยค่ะ ที่เราไป
เขาอยู่ด้วยบุญนะ
ค่ะ